สวัสดีจ้า พี่ป.6 วันนี้พบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะเป็นการนำความรู้ที่เรียนมานะคะ ก่อนหน้านี้มาใช้ให้เกิดประโยชน์นะคะ ถ้าเราจำเรื่องก่อนๆไม่ได้มาเรียนเรื่องนี้จะยากมากนะคะ เรื่องที่เราจะเรียนวันนี้ก็คือการผันวรรณยุกต์นั่นเองนะคะ การผันวรรณยุกต์ การผันวรรณยุกต์เนี่ยก็เพื่อให้เราออกเสียงได้ถูกต้อง เวลาเราเจอนะคะอย่างเช่นเวลาเราเจอแบบเจอคำเนี่ยแล้วมันมีรูปวรรณยุกต์อ่ะเราจะรู้ได้ยังไงว่ามันออกเสียงว่าอะไรใช่ไหมคะ อย่างเช่น อย่างเงี้ยเราจะรู้ได้ยังไงว่าเอ๊ะรูปหน้าตาอย่างเงี้ยมันคือเสียงอะไรนะคะ เราก็ต้อง ผันก่อน มันคือเสียงเอกใช่ไหมจ้าจ๋าจ้าจ๋าจ๋าอ๋อจ่านั่นเองมันอ่านว่าจ่าแบบนี้นะคะอ่ะทีนี้เราไปดูกัน หลักในการผันวรรณยุกต์เลยคือสิ่งที่เราต้องรู้อย่างแรกนะคะ ก็คือ ไตรยางศ์หรืออักษรสามหมู่ที่เราเรียนก่อนหน้านี้นะจำได้เปล่านะโอ๊ย <laughs> อักษรสามหมู่นั่นเองนะคะ ก็คืออักษรสูง กลางและต่ำนะคะ เราต้องดูพยัญชนะต้นก่อนอันแรกว่ามันเป็นอักษรสูง อักษรกลางหรืออักษรต่ำอย่างเช่นคำว่าบ้าน พยัญชนะต้นมันก็คือบอใบไม้นะคะบอใบไม้เป็นอักษร กลาง เก่งมาก แบบนี้นะคะ ต่อจากนั้นหลังจากที่เรารู้พยัญชนะต้นแล้ว เราต้องรู้คำเป็นคำตาย บ้าน เป็นคำเป็นหรือคำตายคำเป็นคืออะไรอะครู ลืม สระเสียงยาวจ้า แล้วก็สะกดด้วยแม่นมยวงเด้อจำได้บ่ คำตายก็คือสระเสียงสั้นจ้า สะกดด้วยแม่กบฏเด้อ จ้ะ อ่ะฉะนั้นบ้าน มันเป็นพยัญชนะต้นอักษรกลาง แล้วมันเป็นคำเป็นหรือคำตาย สระอาเสียงยาว สะกดด้วยแม่นมยวงนะคะ เป็นคำเป็นอย่างเงี้ยแล้วเราก็จะรู้ว่าอ๋อโอเค มันเป็นอักษรกลางคำเป็น แล้วทีนี้เราจะผันยังไง พอเรารู้แล้วว่ามันเป็นอักษร อะไร เป็นคำเป็นหรือคำตาย เราก็ไปผันตามกฎ แต่ก่อนเราจะไปผันตามกฎ เราต้องมาทบทวนเรื่องนี้กันก่อน วรรณยุกต์ไทยค่ะ วรรณยุกต์ไทยมีทั้งหมดนะคะ มี 4 รูป แต่มี 5 เสียง วรรณยุกต์ไทย 4 รูป 5 เสียง 4 รูป 5 เสียงนะคะจำให้แม่นๆนะคะ รูป รูปคืออะไรบ้างก็คือ รูปเอก รูปโท รูปตรี รูปจัตวาเสียงมี5เสียงนะคะ5เสียง5เสียง5เสียงคือเสียงอะไรบ้างให้ชูมือขึ้นมาอย่างนี้ชูมือขึ้นมาอย่างนี้นะคะ ให้นิ้วโป้งเริ่มที่นิ้วโป้งนะจ๊ะสามัญ เสียงเอกเสียงโทเสียงตรีและเสียงจัตวาทำไมต้องให้ชูมันจะมีผลในการเรียนต่อไปนะคะเสียงมี5เสียงคือเสียงสามัญเสียงเอกเสียงโทเสียงตรีและเสียงจัตวานะคะให้เริ่มที่นิ้วโป้งก่อนนะ อ่ะทีนี้เดี๋ยวเราจะไปเริ่มต้นที่การผันอักษรกลางนะคะก่อนอื่นเลยอ่ะเมื่อกี้ที่ครูพาชูนิ้วไป ให้นิ้วโป้งแทนด้วยเสียงสามัญ นิ้วชี้แทนด้วยเสียงเอกนิ้วกลางแทนเสียงโท นิ้วนางเสียงตรีนิ้วก้อยจัตวา อย่างนี้นะคะ รูปเสียงนะไม่ใช่รูป อ่ะ เริ่มต้นที่การผันอักษรกลางนะคะ อักษรกลางจำเลยว่าให้จำเลยนะคะอักษรกลาง นี่มันจะมีพยัญชนะต้นนะคะนี่พยัญชนะต้นคือตัวอะไรบ้างชนิดเป็นชนิดคำเป็นหรือเป็นคำตายเสียง เสียงนะคะเสียงเสียงสามัญเสียงเอกเสียงโทเสียงตรีเสียงจัตวานะคะแล้วเราก็จะมาผันอ่ะ ทีนี้ดูนะคะ จำเลยแบบแรก อักษรกลางนะคะจะผันได้5เสียงเวลาคุณอักษรกลางผันได้กี่เสียง5เสียงนะคะ5เสียงอักษรกลางคำเป็นนะคะ กลางเป็นอันนี้ให้เด็กๆจดและจำ กลางเป็น5เสียง กลางใต้ เสียง แบบนี้นะคะ จำเลยนะคะกลางเป็น5แล้วก็4นะคะเวลาผันอักษรกลางผันได้กี่เสียงคำเป็น5เสียงคำตาย4เสียงแบบนี้นะคะทำไมครูต้องทำ4แบบนี้4แบบนี้คือสังเกตว่าตรงนี้มันคือเสียงอะไรนะนิ้วโป้งนิ้วโป้งเป็นเสียงสามัญนี่ไงเห็นไหมเสียงสามัญไม่มีเวลาเราชูเราต้องชูแบบนี้นะคะเวลาเราผันนะคะมาดู อ่ะก่อนจะมาเริ่มผันนะคะให้เด็กๆรู้จักกับคำว่าพื้นเสียงก่อนเพราะว่าเวลาเราผันเราจะเริ่มที่พื้นเสียงก่อนนะคะพื้นเสียงก็คือเสียงที่ไม่มี รูปวรรณยุกต์นะคะ พื้นเสียงนี่อย่างเช่นปออาปาไม่มีรูปวรรณยุกต์อันนี้คือพื้นเสียงเวลาเราผัน เราก็จะเริ่มผันจากตรงนี้นะคะ ดูนะ ปา ป่า ป้า ป้า ป๋า แบบนี้นะคะ งงไหม ปา ป่า ป้า ป้า ป๋า นี่เห็นไหมมันก็จะตรงรูปและตรงเสียง เสียงเอกก็รูปเอก เสียงโท รูปโท เสียงตรี รูปตรี จัตวา ก็รูปจัตวา อันนี้คือคำกลาง อักษรกลางคำเป็นผันได้5เสียง ตรงรูปและตรงเสียงนะคะ อีกตัวอย่างก้าง ก่าง ก้าง ก้าง ก่างนะคะ ต่อไปเดี๋ยวจะยกตัวอย่าง คำตายนะคะ ปะ จะไม่มีรูปเอกนะคะ จะเป็นเสียงเอกแต่ไม่มีรูปเอก ย้อนดูตารางให้สักครู่นะคะ ดูตารางนะคะ เห็นไหม ตรงนี้คือมันเป็นช่องเสียงเอก แต่พอมันเป็นอักษรกลางคำตาย เสียงเอกจะไม่มีรูปเอกนะคะ เวลาเขียนเขียนให้ถูกต้อง ใครเขียน ไปด้วยกันป่ะ แบบเนี้ย ผิด เพราะว่าเสียงเอกไม่มีรูปเอก ใครเขียน อร่อยอะ อย่างเงี้ย ผิดนะคะ เสียงเอกไม่มีรูปเอกนะคะ อักษรกลางนะ โอเค ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูอักษรฝึกผันอักษรกลาง กา กา ก้า กากา เป เป เป้ เป๊ เป๋ ดู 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 จา จ๋า จ้า จ้า จ๋า นะคะ จะ จะ จ้า จ้า อย่างนี้นะคะต่อไป การผันอักษรสูงนะคะ อักษรสูงเนี่ยจะผันได้3เสียงนะคะคำเป็น3เสียงคำตาย2เสียง การทำนิ้วมือ เสียงอะไรไม่มีบ้างชูมา5ก่อน <coughs> เสียงอะไรไม่มี เสียงสามัญ สามัญหายไปแล้ว เอานิ้วโป้งเข้า เสียงเอกเสียงโทมีไหม <coughs> มีนะจ๊ะ เสียงอะไรหายไป เสียงตรี ฉะนั้นนิ้วเป็นอย่างนี้ค่ะ เวลาผัน3เสียงเราไม่ทำ3นี้เด้อ เราทำ3นี้นะจ๊ะ อักษรสูงคำเป็นผันได้3เสียง เดี๋ยวครูขอวาดก่อน ตืด ตืด แป๊บหนึ่งเด้อ อ้าว ศิลปะเยี่ยมยอดด้วยครูอะ รู้กันดี <laughs> อันนี้คืออักษรสูงคำเป็นนะคะ ผันได้3เสียงนะคะ3เสียง เป็นไง นิ้วน่ารักปะปั๊บ อ่ะ ผัน3เสียง ทีนี้เราจะต้องเริ่มผันจากเสียงอะไรคะคุณครู ผันจากเสียงพื้นเสียงก่อนเลยนะคะ พื้นเสียงก็คือตัวที่ไม่มีรูปวรรณยุกต์ แต่ว่า ดูคำว่าฝา มันเป็นเสียง จัตวา แต่มันมีรูปจัตวาไหม ไม่มีค่ะ อย่างนี้นะคะ จัตวาแต่ไม่มีรูปจัตวานะคะ ฉะนั้นเราจะต้องผันจากพื้นเสียงมันก่อน ฝา ฝ่า ฝ้า หาง ห่าง ห้าง เวลาผันผันได้3เสียง หาง ห่าง ห้าง แบบนี้นะคะ ต่อไปคำตาย คำตายจะเป็นอย่างนี้ค่ะ แบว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 คำตาย เดี๋ยวคุณครูวาดก่อน คำตายจะเป็นแบบนี้นะคะ นี่สู้ๆนี่คำตาย เอ้ยไม่ใช่ อักษรสูง คำตาย ผันได้สองเสียงแบบนี้นะคะ ดูที่เสียงเอก เสียงเอก จะไม่มี รูปนะคะ พื้นเสียงก็คือเสียงเอกนะคะ จะไม่มีเนี่ย คือมันเป็นเสียงเอกแต่มันไม่มีรูปเอกเนี่ยเขาเรียกว่าพื้นเสียงเนาะ สดสดหกหกอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้คือผันอักษรสูง ไปดูตัวอย่างกัน นี่ อักษรสูงคำเป็นพื้นเสียงจะอยู่นี่นะจ๊ะ ฝา ฝ่า ฝ้า หาง ห่าง ห้าง เวลาผันผันแบบนี้นะ ต่อไป คำตายพื้นเสียงจะอยู่นี่จ้า พื้นเสียงอยู่นี่นะ เสียงเอกนะ แต่ไม่มีรูปเอกนะคำว่าพื้นเสียงเป็นเสียงเอกแสดงว่า มันไม่มีรูปวรรณยุกต์นะคะ สด สด หก ห่าง เฮ้ย ผิดคำนะคะลูก อันนี้มันต้องเป็น หก หก แบบนี้นะคะ อ่ะ มาถึงอันสุดท้ายค่ะ การผันอันสุดท้ายนะคะก็คือ ผันอักษรต่ำนะจ๊ะ อักษรต่ำแบ่งออกเป็นต่ำเดี่ยวกับต่ำคู่ ทีนี้ฟังให้ดีๆ ต่ำคู่เราจะผันให้ครบ5เสียง โดยการ ต่ำคู่จะผันครบ5เสียงก็ต้องไปคู่กับ อักษรสูงนะคะเดี๋ยวคุณครูจะยกตัวอย่างให้ดูทีหลังอ่ะทีนี้มาดูอักษรต่ำต่ำเดี่ยววิธีการจำงูใหญ่นอนอยู่ณริมวัดโมลีโลกต่ำคู่พ่อค้าฟันทองซื้อช้างห่อนะคะ ต่ำคำเป็น ผันได้ ทำไงอุ้ยอันนี้ทำยาก ต่ำคำเป็นนะคะ ทำยากมาก คำค่ำค้ำเดี๋ยวคุณครูวาดนิ้วก่อน เอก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 กับจัตวานะคะ นิ้วโป้งมี นิ้วชี้หาย แล้วก็นิ้วกลาง นิ้วนางแล้วก็นิ้วก้อยหายนะคะ มือจะเป็นอย่างนี้อันนี้คือ อักษรต่ำคำเป็นผันได้3เสียงนะคะ คำค่ำขำรัวรั่วรั้วเวลาผันเริ่มจาก พื้นเสียงคือไม่มีรูปวรรณยุกต์อักษรตายนะคะก็มันจะแบ่งเป็นตายสระเสียงสั้นกับตายสระเสียงยาวนะคะเนี่ยพื้นเสียงจะอยู่เสียงตรีนะคะถ้าสระเสียงสั้นถ้าเป็นคำตายสระเสียงยาวพื้นเสียงจะอยู่นี่นะคะ วิธีการผันอักษรกลางคำตายนะคะเอ้ยอักษรต่ำคำตายนะคะโอเคนะคะนะโอเคนะคะแบบนี้นะคะเอาวาดไม่เป็นเลยจ้า วาดยังไงอะ <laughs> มันเป็นโอเคอะเนี่ยเห็นไหมเพราะว่าเสียงสามัญกับเสียงนี้มันหายไปใช่ไหมมันจะเป็นโอเคแบบนี้นะคะ นะคะอันนี้คือ อักษรต่ำคำตายนะคะจะผันได้3เสียงแบบนี้นะคะไปดูตัวอย่างการผันค่ะพื้นเสียงอยู่ที่คำเป็นนะคะพื้นเสียงจะอยู่ที่เสียงสามัญพื้นเสียงก็คือไม่มีรูปวรรณยุกต์เวลาผันจะเป็นคำค่ำขำรัวรั่วรั้ว คำตายนะคะพื้นเสียงนี้จะอยู่ที่เสียงตรี คะอันนี้ออกเสียงคะ ค่ะ ขา คะ ค่ะคือไอ้พวก ส่วนใหญ่อะเสียงจัตวาในคำตายเนี่ยจะไม่มีใช้ในภาษาไทยแล้วนะคะจะไม่ค่อยมีใช้ในภาษาไทยแล้วส่วนใหญ่จะเป็นเสียงตรีกับเสียงโทอันนี้เป็นคะ นะคะนะคะเขียนแบบนี้นะคะ แล้วก็ ใช่ค่ะ มีไม้เอกนะคะ ไปโรงเรียนทานข้าวหรือยังคะ ยัง ทานข้าวหรือยัง คือถ้าเป็นคะเนี่ยจะใช้ในประโยคคำถามนะคะทานข้าวหรือยังคะ ไปโรงเรียนหรือเปล่าคะ คุณครูอยู่ไหมคะ ใช้คะอย่างนี้นะคะแต่ถ้า ใช่ค่ะ ไปค่ะ เรียนค่ะ ได้ค่ะเนี่ยจะมีไม้เอกนะคะใช้ให้ถูกต้องใครพิมพ์ถามคุณครูมาในไลน์แล้วใช้คะค่ะไม่ถูกต้องครูไม่ตอบเด้อเดี๋ยวครูจะบ่นเลยนะ ต่อไป มาดูวิอันนี้นะคะคือให้เด็กๆจำเอาไว้เลยว่าถ้า อยากผันให้ครบ5เสียงนะคะอักษรต่ำคู่ก็ให้เอามาคู่กับอักษรสูงนะคะ จำได้ไหมที่ครูบอกว่าต่ำคู่ต่ำคู่แล้วมันไปคู่กับอะไรเนี่ยมันมาคู่กับ อักษรสูงนั่นเองนะคะ อักษรต่ำคู่มาคู่กับอักษรสูงเพื่อผันให้มันครบ5เสียงนั่นเองจำให้ขึ้นใจเลยเวลาเราจะผันคู่กันนะคะอย่างเช่นชอช้างเป็นอักษรอะไร อักษรต่ำนะคะชอช้างเป็นอักษรต่ำชอชิงเป็นอักษรสูงอ้าวอันนี้ทั้งสูงทั้งต่ำนะคะ อยู่ด้วยกัน อันนี้ต่ำเห็นไหมคือต่ำอ่ะมันผันได้3เสียงอ่ะจำได้ไหมที่เราทำนิ้วอย่างเงี้ยเนี่ยอักษรต่ำผันอย่างนี้ใช่ปะแล้วอักษรสูงมันก็ผันแบบเนี้ย เนี่ยอักษรสูงอะ เนี่ยนะคะเวลาเราจะผันให้มันครบมันก็จะเป็นชา ชา ชานะคะชา ชา ช้าฉา แบบนี้ คายข่ายค่ายขายขาย มันหมันมั่นมันหมัน อย่างเงี้ยนะคะอันเนี้ยคือการนำมาผันให้มันครบทั้ง5เสียงนะคะอย่างเช่นแชแฉ แช่ แช แฉ อย่างเงี้ยคำว่าแฉมันจะเขียนชอแอแฉใช่ไหมชอชิงอ่ะเนี่ยคือวิธีการที่จะไล่เสียงให้ครบทั้ง5เสียงด้วยการนำอักษรต่ำคู่มาคู่กับอักษรต่ำสูงนะคะเพื่อผันวรรณยุกต์ครบ5เสียงนั่นเองนะคะโอเค นี่คุณครูทำให้ดู ถ้าเป็นอันนี้อักษรสูงมันจะผันได้อย่างนี้ใช่ปะพอใส่ไปปุ๊บเนี่ยเอาอักษรต่ำเข้ามา ต่อไป งาน นะคะ คุณครูจะมีอยู่ 2 งาน งานที่ 1 ก็คือแบบฝึกหัดในนี้นะคะ แบบฝึกหัดในนี้ก็คือ ให้เด็กๆนะคะ ทำตาราง ลงไปแบบนี้ แล้วก็เขียนคำว่าสูอย่างนี้ใช่ไหมอันนี้อักษรสูงเราจะมาฝึกผันอักษรสูง สูผันได้เสียงอะไรบ้างเห็นไหมเสียงสามัญมันผันไม่ได้เขาก็ขีดไว้เลยเขาก็ทำสีไว้เลยว่าไม่มีนะคะเสียงตรีก็ไม่มีนะคะ ให้เด็กๆเพราะว่าตารางเสร็จใช่ไหมคะ เด็กๆก็ขีดใช่ไหมบรรทัดขีดลงมาอย่างนี้เลย ขีดลงมาอย่างนี้เลยว่ามันไม่มีนะคะ สู สู่ สู้ นะคะคำว่าสูนะ เป็นเสียงเอกนะคะ นี่แล้วก็เสียงจัตวาแล้วดูนะคะ ตรงเสียงจัตวามันไม่มีวรรณยุกต์นะคะ เด็กๆเขียนให้ถูกด้วย สู สู่ สู้ ตรงนี้ก็เป็นไข ไข่ ไข่ ถา ถ่า ท่า แบบนี้นะคะ อันนี้คืออักษรสูง ต่อไปอักษรกลางอันนี้ง่ายมาก ผันครบทุกเสียง ตา ตา ต้า ตา ตา แบบนี้นะคะ เขียนตารางลงไปแล้วก็เขียนแบบนี้เลย อักษรต่ำ เทา เท่า เท้า เทา เท่า เท้า เลีย เลี่ย เลีย แม่ แม่ แม้ ชา ช่า ช้า ชัย ใช่ ใช้ เขียนเสร็จแล้วฝึกผันวรรณยุกต์ด้วยนะคะ ส่วนอีกหนึ่งงานเป็นแบบทดสอบหลังเรียน จะอยู่ในลิงก์คุณครูจะโน้ต ใส่โน้ตเอาไว้เป็นลิงก์ทำแบบทดสอบนะคะ หลังจากทำแบบทดสอบแล้วก็กดส่งคุณครูนะคะ แล้วคุณครูก็จะตรวจนะ โอเค วันนี้นะคะก็มีงานแค่นี้ เด็กๆนะคะ คุณครูรบกวนเลย เขียนลายมือให้สวยงามนะคะ เพราะว่าคุณครูตรวจแบบฝึกหัดแล้วคุณครูไม่โอเคเลย ลายมืออ่านไม่รู้เรื่องนะคะ ฉะนั้นทำงานในสมุดเนี่ยทำให้เรียบร้อย ขีดเส้นใต้ให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็เขียนตัวหนังสือสวยๆด้วย ไว้เจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบายจ้ะ